เกิดเหตุสลดเมื่อพ่อวัย ห้าสิบ ปีคลั่งยา ทุบตีลูกวัย ห้า เดือนเสียชีวิต ก่อนนำร่างฝังดินข้างบ้าน เบื้องต้นผู้เป็นพ่ออยู่ในอาการคลุ้มคลั่ง อ้างลูกตายเพราะท้องเสียจากโรคซาง เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันนี้ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจโทภูเบศรทองเที่ยง พนักงานสอบสวนสภ.พระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า พบหลุมฝังศพที่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดทับสอง บ้านควนยอหมู่ที่แปด ตำบลไทรขึง อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบนายอัมพรพุ่มนุ้ยหรือไข่ยาน อายุ ห้าสิบ ปีเศษเจ้าของบ้านอยู่ในอาการคลุ้มคลั่ง ผู้นำชุมชนช่วยกันควบคุมตัวไว้ นายไขยานบอกว่าหลุมดังกล่าวเป็นหลุมฝังศพลูกชายวัย ห้า เดือนเศษ ที่เสียชีวิตจากโรคซางเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ไม่ได้แจ้งตำรวจ ทางเจ้าหน้าที่ได้ขุดหลุมลงไปประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร พบศพเด็กชายวัย ห้า เดือนเศษ พร้อมแพมเพิร์สผ้าอ้อมขวดนมกล่องนมที่ยังไม่ได้ใช้ ตามร่างกายไม่มีบาดแผล แต่ที่ขาขวาพบร่องรอยเขียวช้ำ นำร่างส่งตรวจพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี แต่ในเบื้องต้นคาดว่าเด็กขาดอากาศหายใจ อย่างไรก็ตามนายไขยานนั้นอยู่ในระหว่างการพักโทษคดียาเสพติด และอยู่ระหว่างการรักษาจิตเวชจากปัญหาการติดยาเสพติด ญาติญาติบอกว่าตัวผู้เป็นพ่อนั้นติดยาและมีอาการคลุ้มคลั่ง ทำลายข้าวของและทำร้ายร่างกายคนอื่นอยู่บ่อยครั้ง